สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอไปก็ได้นะคะ หรือว่าดูรูปสินค้าทางร้านนะคะ ได้ทาง IG:y.squishy นะคะ หรือว่าทักไปขอรูปนะคะ ได้ทางไลน์เหมือนกันนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักทางไลน์ได้เลยนะ id line @yim1431m นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้ทุกช่องทางนะคะ แล้วทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ มีคนถามมาเยอะมากก็ตอนนี้มาแล้วนะคะ จะมีสีหลายสีเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเล่นกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะบีบลูกแก้วนะคะ จะอยู่ด้านในตาข่ายแบบนี้ บีบไปมานะคะ อันนี้ก็เล่นเพลินๆได้นะคะ แล้วก็จะลื่นไปมานะคะ ตัวนี้ แล้วก็สามารถบิดงอได้นะคะ อิสระแบบนี้เลยนะ นี่นะคะจะเป็นแบบลูกแก้วตาข่ายค่ะ ตัวนี้ก็มีหลายสีนะคะ จะมีเป็นสีแดง แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ สีเขียวเหลืองนะคะ ฟ้าน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีส้มนะคะ มีสีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ มีสีเยอะมากนะ ตัวนี้นะคะ บีบเพลินแล้วก็เล่นเพลินมากๆ ราคานะคะชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบลูกแก้วตาข่ายค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Simple Dimple นะคะ จะมี 2 แบบนะคะ เป็นแบบ 2 ช่องอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ 3 ช่องแบบนี้ ถ้าเป็นแบบ 2 ช่องนะคะ ราคา 25 บาทค่ะ ถ้าเป็นแบบ 3 ช่องนะคะ ราคาชิ้นละ 29 บาทนะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นแบบที่ห้อยพวงกุญแจนะคะ แยกมานะ ก็สามารถห้อยนะคะ หรือว่าไม่ห้อยก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ห้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสีคร่าวๆนะคะ มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะ อันนี้เวลาเล่นนะคะ ก็สามารถกดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ 3 ปุ่มแล้วก็แบบ 2 ปุ่มนะคะ ราคา 25 กับ 29 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแมสนะคะ 1 แพ็คนะจะได้ 2 ชิ้นนะคะ ราคาแพ็คละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีหลายลายเลยนะ จะเป็นแบบลายการ์ตูนนะคะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคา 10 บาทค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น Pop It นะคะ ราคาชิ้นละ 65 บาทนะคะล็อตนี้มีมาหลายลายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละลายค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายผีเสื้อนะคะ ก็ตรงปุ่มนะจะมีเป็นลายกดผีเสื้อแบบนี้ด้วยนะคะ ลาย Among Us นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะคะ สีจะเป็นแบบพาสเทลอ่อนๆแบบนี้นะคะ สีสวยมากนะ ลายไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายสับปะรดนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ลายคัพเค้กนะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมคัพเค้กแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นลายใหม่นะคะ ก็จะเป็นลายกุ้งแบบนี้นะคะ ก็จะมีลายประมาณนี้นะคะ ใครสนใจลายไหนสามารถระบุมาได้ค่ะ ราคาชิ้นละ 65 บาทเท่ากันทุกลายนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าดูภาพสินค้าทางร้านนะคะ ทักไปได้ทางไลน์เลยนะคะ id line @yim1431m ค่ะ หรือว่าใครอยากดูรูปสินค้าทางร้านนะคะ ก็สามารถดูได้อีกทางนะคะ ที่ทาง IG:y.squishy นะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ทุกช่องทางอันนี้เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ